ครับสวัสดี people ชาวร่มบินทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิวร่มใหม่ของค่ายโอโซนครับ กับโอโซนฟรีไรด์สอง ส่วนร่มที่ได้มารีวิววันนี้ครับ เป็นร่มโอโซนฟรีไรด์ไซส์ สิบหก ครับ ร่มตัวนี้ออกมาเมื่อเดือน สิบสอง ของปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ น้ำหนักยกก็ ห้าสิบห้า ร้อยสามสิบ ครับ Freeride สอง มีอะไรใหม่ไปดูกัน มี riser ใหม่ครับ สายสีใหม่ครับ gripper แบบใหม่ครับ เบรกแบบใหม่ครับ ตัวนี้ฮะ เป็น riser ที่ออกแบบใหม่นะฮะ คลิปแม่เหล็กติด control แบบใหม่นะฮะ และนี่ฮะ สีสายใหม่ครับ เรียกว่าจี๊ดจ๊าดกันเลยทีเดียว และสำหรับ Freeride สอง ครับ ผลิตมาทั้งหมด หก ไซส์ครับ ใหญ่สุด ยี่สิบเอ็ด เล็กสุด สิบสี่ ตารางเมตรครับ ตัวที่มา test ครับ สิบหก ตารางเมตร แรงยกสำหรับนักบินที่ประสบการณ์ครับ ห้าสิบห้า ร้อยสามสิบ ครับ เดี๋ยวร่มจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปลองตั้งดูเลยฮะ ดูสภาพทรงร่มเลยฮะ ดูแรงยกและดูสภาพโดยรวมครับ สำหรับ Freeride สอง ฮะ เป็นร่มที่มีความเร็วในการขึ้นหัวเร็วมากเลยนะฮะ สาย A ตึงนี่คือขึ้นหัวเลยนะครับ ถ้าดักเบรกไม่ทันอาจจะ front collapse ได้นะฮะ ทรงร่มสวยมากนะครับ ความเสถียรของร่มครับ ทรงตัวได้ดีมากครับ แรงยกดีมากครับสำหรับร่มไซส์ สิบหก นะฮะ และสำหรับโอโซนฟรีไรด์สองครับ การันตีคุณภาพด้วยการได้แชมป์ครับ World Paramotor Championship ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แข่งสลาลมครับ ได้อันดับหนึ่ง คุณสมบัติร่มครับ คล่องตัวแล้วครับ เลี้ยวเร็ว การเลี้ยวสำหรับสลาลมนะครับ ทำได้ดีฮะ มีความเร็วสูงครับ แล้วก็มี Shark Nose Technology นะฮะ ส่วนการเลี้ยวก็เป็น ทู ดี ครับ ทู ดี Steering System และมีความต้านทานในการพับของปีกสูงนะฮะ และนี่ฮะ ดีดี้เจ้าของร่มโอโซนฟรีไรด์สองนะครับ ที่เอาร่มมาให้รีวิวกันนะฮะ เมื่อได้ทราบข้อมูลของร่มแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูการบินกันเลยครับว่าโอโซนฟรีไรด์สอง บินแล้วจะเป็นยังไง ดีดี้แม็คควีนครับ Freeride สอง กับโพลินีทอสองศูนย์สอง ร่มยกตัวดีนะครับ แม้แต่ลมจะเบานะฮะ ก็ยังยกตัวดีครับ มีความเสถียรในการทรงตัวสูงฮะ แรงยกดีครับ เรียกได้ว่าแรงยกเหลือๆเลยนะฮะ สำหรับโอโซนฟรีไรด์สองไซส์สิบหก Freeride สองนะครับ เป็นร่มที่ออกแบบมาสำหรับบินสลาลมนะครับ เลี้ยวได้ดีนะฮะ แต่ความเร็วครับสำหรับไซส์สิบหก บินทีมกลาง นักบินบอกว่าบินได้ประมาณหกสิบนะครับ บวกลบ ถ้าอยากได้เร็วกว่านี้ก็ต้องพึ่ง speed bar นะฮะ สำหรับสายซิ่งหรือสาย cross country นะฮะ ถือว่าบินได้ดีครับ แรงยกดีครับ ความเร็วใช้ได้เลยนะฮะ Freeride สอง ถือว่าเป็นร่มที่บินได้นิ่งนะฮะ ถ้าลมไม่แรงนี่ปล่อยมือบินได้สบายเลยนะฮะ บินเดินทางนี่น่าจะ ถูกใจสายเดินทางหลายท่านเลยนะฮะ บินง่ายบินสบายแรงยกเหลือครับ บินตามลมฮะ ความเร็วค่อนข้างจะสูงมากเลยนะฮะ เจอหลุมอากาศก็จะโยกหน่อยนะฮะ ตามสไตล์ร่มสลาลมนะฮะ ไว้ใจได้ครับ บินปลอดภัยแน่นอน Freeride สองขึ้นหัวเร็วครับ ดักไม่ทันครับ จะเป็นอย่างนี้ฮะ มาดู take สองของพี่มาวินครับ กับเครื่องซิโมนินี่สองศูนย์สองครับ ขาซิ่งของหนองค้อครับ อีกท่านหนึ่ง บิน Freeride สอง จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปดูกัน บินขึ้นไปแล้วก็วนดูอาการร่มสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะเช็คการเลี้ยวของร่มนะฮะ เป็นยังไงบ้างสำหรับ Freeride สองไซส์สิบหก กับเครื่องซิโมนินี่ สายซิ่งครับ พี่มาวิน ที่หนองค้อวันนี้ฮะ ลมดูเหมือนจะโยกอยู่สักหน่อยนะครับ ร่มมีอาการส่ายไปมาไปมาหลายครั้งนะฮะ เท่าที่สังเกต แต่สำหรับพี่มาวินแล้วลมแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาครับ ปกติบิน Snake สิบหก อยู่แล้วฮะ การบิน low pass ร่มค่อนข้างนิ่งเลยนะฮะ แรงยกดีครับ ไปได้เรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูการยกตัวของร่มครับ เร่งก็ชูดขึ้นทันทีฮะ ผ่อนก็จิกเลยครับ ช้อนแล้วเร่งขึ้นใหม่ฮะ ยกตัวดีครับตัวนี้ แน่นอนการันตีเลยฮะ แรงยกเหลือๆ เดี๋ยวมาดูกันครับ จังหวะ landing ของ Freeride สองครับ ผลจะเป็นยังไงไปดูกันเลยฮะ ลงถือว่าเนียนเลยนะฮะ ลมไม่แรงมากครับ ลงไม่ต้องแทบไม่ต้องวิ่งเยอะเลยนะฮะ พี่มาวินลงแล้วครับ ก็ขอลองหน่อยครับ ร่มใหม่เป็นยังไง
โตโมะโตโมะ test ร่ม
บินครั้งแรกก็ยังงงกับ Keeper Control นะครับ วิธีดึงออก
ใช่พี่ต้องรูดลง
ติดแล้วต้องดึงลงเลยนะฮะ เหมือนของ ดาวินชีแจ๊สเลยนะฮะ
อืม Freeride สอง
ต้องสารภาพเลยครับว่าทึ่งกับแรงยกของร่ม Freeride สองครับ ไซส์สิบหก แรงยกเหลือมากครับ ร่มทรงตัวได้ดีครับ อัดคันเร่งแป๊บเดียวขึ้นฟ้า ร่มยกตัวดีครับ อัตราร่อนดีครับ บินดีเลยฮะ เคยบินเทียบระหว่าง Freeride หนึ่งกับ Freeride สองนะครับ จะรู้สึกว่า Freeride สองเลี้ยว control จะตึงมือสักนิดนึงนะฮะ Freeride หนึ่งจะเลี้ยวง่ายกว่า Freeride สองก็ หนักขึ้นมานิดนึงครับ แต่ว่าก็บินสนุกใช้ได้
โอ้ท้องฟ้าสวยมาก
และนี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของการรีวิวร่มใหม่ครับในของค่ายโอโซนสำหรับรุ่น Freeride สองครับ ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะฮะ ร่มรุ่นใหม่ๆก็มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆครับ แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความถนัด อยากให้ลองดูครับ Freeride สอง มีโอกาสลองบินดูครับ เป็นร่มที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะฮะ จัดว่าเป็นร่มที่ดีครับ ประสิทธิภาพดีมาก Freeride สองครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามดูคลิปจนจบนะฮะ สำหรับรีวิวร่มตัวใหม่ ตัวถัดไปจะเป็นรุ่นอะไรครับ ติดตามกันได้เลยฮะ มีมาใหม่แน่นอน สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ